เมื่อหลวงพ่อรูปหนึ่งในจีวรเก่าๆ เดินเข้ามาในคาสิโนที่สว่างไสวราวกับนรกประดับไฟ หลวงพ่อวางเดิมพันทั้งหมด หนึ่งร้อย เหรียญบนเลข ยี่สิบสอง ที่โต๊ะรูเล็ต โดยไม่แม้แต่เหลือบตามองวงล้อ เมื่อเจ้ามือหมุน ลูกบอลโลหะกระทบไปมา เหมือนกำลังลังเลในบาป ก่อนจะหยุดสนิทที่เลขของหลวงพ่อ เงิน หนึ่งร้อย กลายเป็น สามพันห้าร้อย เหรียญในพริบตา จากนั้นหลวงพ่อก็ย้ายไปโต๊ะแบล็กแจ็คเล่นเพียง สี่ ชั่วโมง ท่านชนะบ้าง แพ้บ้าง แต่สุดท้ายกลับกวาดเงินล้านจากคาสิโนไปอย่างเงียบเชียบ ราวกับสายลม จนฝ่ายจัดการเริ่มสงสัยว่าท่านกำลังโกง หรือใช้พลังบางอย่างที่คาสิโนไม่เข้าใจ ผู้จัดการหญิงซึ่งเชี่ยวชาญด้านการจับโกงถูกส่งมา เธอสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของหลวงพ่อด้วยสายตาเหมือนมีด แต่หลวงพ่อเดินไปหน้าเครื่องสล็อต วางมือลงเบาๆ และสวดมนต์บทหนึ่งที่ไม่มีใครในห้องนั้นเข้าใจ แล้วเครื่องสล็อตก็แตก แจ็คพอตหนึ่งแสนเหรียญระเบิดออกมาพร้อมเสียงระฆัง ราวกับเทศกาลสวรรค์ เธอมองตะลึง หลวงพ่อหันมามองเพียงชั่ววินาที แล้วยื่นทิปสิบเหรียญให้ เมื่อเธอมองลงมา พบว่าในมือมีเพียงเหรียญเดียว คาสิโนที่เคยเชื่อในกฎคณิตศาสตร์และความโลภกำลังเผชิญหน้ากับสิ่งที่ไม่อาจอธิบายได้ ชายในจีวรที่เดินออกไป โดยไม่หันกลับมา ทิ้งไว้เพียงคำถามในใจทุกคนว่า ท่านมาทำอะไรกันแน่